พี่น้องเสา้านี้มาฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับลาสุด12ตุลาคม2566กรมอุตูออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ตั้งแต่6นาฬิกาของวอนี้12ตุลาคมถึง6นาฬิกาของมือนอื่น13ตุลาคม2566เื่อที่เสียงฝนตกหนะักเื่นที่สีเหลืองบริเวณกาญจน,าบาบนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีกรุงเทพมหาคนครนนทบุรีปทุมธานีนะคนปรปฐมสม,มุทรปราการสม,มุทรสาครสม,มุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาสระบุรีนะครน,นายกฉะเชิงเทราชนบุรีสุราษฎร์ธานี พังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราช ตรังสตูลพัทลุงสงขาปัตตานียะลาและกนาราทิวาธนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณผืนที่เสียงไพ่นังกล่าวระวังฝนตกหนักในเมื้อน,นี้12ตุลาคม6าจนถึงมื้ออื่น13ตุลาคม66นกึางามชาบอยอยากเป็นาดข่าวสารดีๆของช่องอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ขอมุลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอพุณและสวัสดีค